เครื่องที่เหลือไปเลยค่ะ พริก โหระพา ใส่เยอะๆนะคะ จะได้หอมๆ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน เดี๋ยวเราโรยผง สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาแกงเขียวหวานกันนะคะ แกงเขียวหวานกุ้งค่ะ ก็มีเนี่ยค่ะ ใบโหระพา พริกขี้หนู หั่น วันนี้เราใช้มะเขือพวงนะคะ เครื่องแกงเขียวหวานสำเร็จรูปค่ะ กุ้ง กะทิ ไปทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่น้ำมันไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันผัดเครื่องแกงค่ะ น้ำมันที่ใส่นี่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เครื่องแกงเขาจะกระเด็นหน่อยค่ะ พอเครื่องแกงเราเริ่มหอมแล้วก็หยอดกะทิไปได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานกุ้งนี่เราจะไม่เอากุ้งลงไปผัดนะคะ เพราะว่ากุ้งเขาสุกง่าย แล้วก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ อร่อยนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชิมรสตามใจเราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลา หนึ่งทัพพีก่อนค่ะ ผัดให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็เติม กะทิไปอีกได้เลยค่ะ กะทิกล่องนี่เขาจะข้นนะคะ เราจะผสมน้ำไปหน่อยหนึ่ง ไม่ชอบข้นมากค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเรามาใส่มะเขือพวง พอเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ รสชาติปรุงใจตามปรุงตามใจเราชอบเลยค่ะ มะเขือพวงเขาสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เบาแก๊สหน่อยไหม้แล้วหม้อ แก๊สแรง พอมะเขือพวงสุกเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แกงถ้วยเล็กๆค่ะ แกงกุ้ง แกงเขียวหวานกุ้ง เห็นไหมคะ เติมไม่ไป พอกุ้งสุกแล้วเราก็ใส่ เครื่องที่เหลือไปเลยค่ะ พริก โหระพา ใส่เยอะๆนะคะจะได้หอมๆ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเขียวหวาน เดี๋ยวเราโรยผง ปิดไฟเลยนะคะ จะโรยผงมัสลาหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเขียวหวาน มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเขียวหวานกุ้งของเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะสวัสดีค่ะ